그래도 참 행복하게 보냈던 날들 이제 와서 돌이켜보면 이래서
ละกันสามแถวบึ้มบึ้มตั้มโอเค800พ่อมึงอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมชอนนี่ สวยอู้
If you're not here with me, my favorite one, I might as well just go. I leave it in your room, my favorite clothes, and you can wear them out.
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิ
เอาละครับผมหมดเลยขอกราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงกันทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่ผมเฮียแฟร์เจ้าเก่าเวลาเดิมกับเกมเส้นทางของกีเลนนะผมหรือว่าเกม Way of the Kilen นะครับผมนะสำหรับพี่คนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์สายหวยมวยบาทแนะนำในเรื่องของลิงก์ปักหมุดด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีครบจบในเว็บเดียวนะครับผมหวยมวยบาร์สล็อตคาสิโนออนไลน์ต่างๆนานานะครับเอ้ย วันนี้มาคล่องซะด้วยไปครับผมนะวันนี้งบ 1,000 นะมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า โอเควายแล้วผมแล้วไหลเนื่องโอ้โห เบอร์ โอเคผม โอ้ยสวย โอ้โหแม่งมาเต็มแถบเลยเวนมาทำไมอ่ะ หนักเลย ไป <coughs> ผมนิ่งๆไหลๆไปก่อน อ่ะสวย เจสวยโอ้ยคิวมาดิ อุ้ย เต็มกระดานดิจัดไปครับผม แถว5ไม่มีนะ เอ้ยได้อยู่โอ้โห เอ๋ผม เต็มแถบ เบาไปน้อง สวย สามารถลองกันได้นะผมมันก็เกมกินเลนนะ ไหลเรื่อยๆเน้นๆนะผม ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเร็วๆนี้กิจกรรมถึงตัวท่านแน่นอนนะครับลุ้นรับฟรีเครดิตนะแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆมากมายไปดูภายในเว็บแล้วกันนะครับผมแล้วก็สอบถามทางแอดมินด้วยนะครับห้ามพลาดเลย จัดไปผม โอ้ย เอแล้วครับผมไม่น่าพลาด ไปผมส่วนมากเวลาผมไลฟ์เนี่ยเวลาไลฟ์ก็จะมีคนมาขอกิเลนเยอะนะเอาจริงเป็นเกมที่คนค่อนข้างสนใจนะผมแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมว่ามันปัญญาอ่อน โอ้ยมาเลยหรือเปล่าน้องอดีเกมเองแม่งดีสุดไม่เคยปัญญาอ่อนโอ้โห เหี้ยปัญญาอ่อน โทษทีแล้วกันเก็บกดมานานละเก็บสตีนโอ้ กระลำไม่ใช่กระหลำปะวะ น่าจะใช่มั้ง มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกิเลนมันมีกระหลำด้วยก็สวยน้องเคมาดิเอก็ได้ การำ เอวะเปลี่ยนเป็นกระหล่ำให้พี่หน่อยน้อง ถุงโอ้ยถุงอุ้ย ตุ้ม โอ้ยได้อยู่ครับผม แล้วเบ็ดยี่ด้วยมึง เจอกูเน่น เจอกูเน่นอุ้ยไหลดิ มันไม่เพิ่มคูณนะผมเท่าไหร่ข้างนอกนะ ต้องไปข้างในเอานะผมปัจจัยด้วย อุ้ยสวยผมแล้วไหลเลยชิวจัด สวยน้อง ถ้า10มาแล้วมึงเอ้ยเต็มกระดาษ วันนี้ดูทรงดวงมาละนะ แต่วันนี้มีงานศพด้วยนะครับผมเราไปหาแทงไฮโลหลัง เอ้ยเอาทุกทางจริงนะไอเด็กคนนี้ ไปผม โอ้ยไหลนิ่งเลยอ่ะดูดิ ไหลเกินน้อง ไปผม เบ็ดสี่เลยแล้วกันเรามารุ่นใหญ่แล้วนะครับผมวัดใจ วัดใจเลยแบบหลวงพ่อโต10เอ้ยกระลำไอ้เหี้ยที่เราอยากได้ไม่มานะ เคมาน้อง อุ้ย เริ่มนิ่งน้องอย่านิ่ง โอ้โห10มาดิแล้วเปลี่ยนเป็นคิว โอ้โหเอซะด้วย ไอ้เหี้ยไม่ได้มีความเอ้ยมีเอนั่นน่ะ คิวไปก่อน10มาเอก็ได้มา10ไปก่อน เอ สวยผมเรียบร้อยเลยช็อตนี้ยังไง ก็นี่อย่าเบาไป โอเคไม่เป็นไรผม ถือไม่ได้แย่นะ คิวมาสวยผมเปลี่ยนเป็นเจพี่หน่อยเนาะ เอสวยก็ได้อยู่ อุ้ย ขอตัวเดียว มาหน่อยน้อง จัดให้เด็กมาดูเออมีสิทธิ์อยู่เจมา10มา เฮียอะไรก็ได้ scatter เลยแล้วกัน ขี้เกียจลุ้นละ โอ้โหไอ้เฮียกระหล่ำพ่อมึงนะครับ เอ้ยยังครับ <laughs> โอเคมี6ช่องว่างนะ scatter มาสักช่องสวยผม เรียบร้อยจัดไปผม นิ่มๆนิ่มๆโอ้โห เบาซะด้วย เป็น9หมุนนะผมกับอีกคูณ2เพิ่มทีละ2ครับผมนะอันนี้ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ส่วนมากซื้ออย่างเดียวไม่ค่อยสังเกตด้วยนะโอ้สวยมา มันไหลบวกจริงด้วยครับผม คูณไปเรื่อยๆได้ไหมน้อง แล้วก็มีเก็บบวกเขาเรียกว่าอะไรบวกการหมุนด้วยนะผม น่าจะรู้กันแล้วมั้งไอ้เหี้ยเกมมันก็นานละ กูบอกใครเนี่ย ไป10มา ไม่ไหลเหี้ยอะไรเลยนะมึงเอ้ยน้องเอาหน่อยโอ้ เหี้ยเกมโคตรเป็นยาน เคมา10มาดิขอ10พอ คิวก็ได้โอเค มาทำเหี้ยอะไร ไอ้เวน3หมุนท้ายครับผม โอ้ไปจ่ายนอกดีกว่าวะบวกอีก1ครับผมสวยอยู่ ไหลไปก่อน เหี้ย2หมุนท้ายครับผม บวกอีก1โอเคมาเปลี่ยนเป็น10 10โอ้ ไม่น่าหวัง ไปผมสองหมุนโอ้โหดูจ่ายโคตรน้อยนะ เกมโคตรปัญญาอ่อนเฮ้ย โอ้ ดีจริง โอ้โห ปีเกมเข้าโคตรยากจ่าย500 400ด้วยไม่ถึงโอ้โหไอ้เหี้ยหนักจริง ไปผมช่างมัน คิว เอ้ยดูดิข้างนอกแม่งมาไหลเลยอะข้างในมันไม่ไหลไงวะโอ้โหดูไหลดิ ไหลเป็นงูเอ้ยมันเลื้อย ฮะพูดใครเนี่ยเออสวยอุ้ยมึงดูช็อตนี้น้องจำไว้ จำเอาไว้น้อง จำเอาไว้อุ้ย ถุงเงินมา เฮ้ยดูไหลจัดเลยอะ โอ้ยมีมานั่นอะมาหน่อยน้องขอละ ให้พี่หน่อย โอ้ย เย้ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะกันนะครับผมนะ แต่มึงอะ มา ไหวมากัน10เฮียนี่ มาครับผมปรับเบ็ดขึ้นเลย ไม่ไหวละหงุดหงิด ไม่ควรทำนะผมนะเอาจริงถ้ามันดูทรงแล้วมันไม่น่ามาเนี่ยอย่าไปปรับเบ็ดขึ้นหรืออะไรนะ ก็ควรจะพอดีกว่านะผมแต่ถ้าใจเรานิ่งไงเจ10ไปเลยละกัน3แถวมึมตั้มโอเค800พอมึงอ่ะ เอออุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมชอนนี่เออสวยอู้หูเรียบร้อย พอแล้วครับผมนะขอจอนเดียวพอ ยังนิ่งเลย อ่ะโอเคผมนะผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะผมแต่มันจะแบบเลยเถิดไปมากกว่านี้นะผมนะสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมมากๆจากใจจริงนะครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ก็สามารถว่า เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมแล้วนะครับพูดเคียอะไรไม่รู้มาแล้วครับผมเจอกัน อย่าไอ้เคียไม่ไป ไปแล้วผมเจอกันพี่น้อง
ไม่เคยมีวันไหน